สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาทักทายพูดคุยนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่บางกองทุนนะคะ ที่ไปกู้ยืมเงินปลอดดอกเบี้ยตามมาตรการตามนโยบายมติครม.ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ แล้วเดือนตุลาเนี่ยมันจะครบกำหนดสัญญา จำได้ไหมคะว่าในปี ห้าแปด นะคะ รัฐบาลเนี่ยได้ออกมีมติครม.ออกมาว่าให้กองทุนหมู่บ้านเนี่ยสามารถที่จะไปกู้ยืมเงิน ปลอดดอกเบี้ยได้นะคะ ในวงเงินกองทุนละ หนึ่งล้านบาท โดยที่มีระยะเวลาการกู้ยืมเนี่ย เจ็ด ปี สอง ปีแรกนะคะ ก็จะปลอดดอกเบี้ย เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจะจ่ายดอกเบี้ยแทนกองทุนในอัตราร้อยละ สองจุดสองหนึ่ง บาทนะคะ แต่เมื่อครบกำหนด สอง ปีแล้วนะคะ ถ้ากองทุนหมู่บ้านเนี่ยไม่ชำระคืนเงินก้อนทั้ง หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยจะเอาต่อในปีที่สาม อันเนี้ยธนาคารก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยตามที่ธนาคารกำหนดตั้งแต่ปีที่สามไปจนถึงปีที่เจ็ด เมื่อสิ้นสุดสัญญานะคะ และจากการลงพื้นที่ติดตามงานกองทุนหมู่บ้าน สิ่งที่ดิฉันเป็นห่วงที่สุดเลยนะคะ ก็คือเดือนตุลานี้จะครบกำหนดสัญญาแล้วนะคะ บางกองทุนก็มีหนี้ค้างชำระกับธนาคารสูงมากนะคะ บางกองทุนก็แจ้งมาว่า บางกองทุนก็แจ้งมาว่าได้ชำระคืนไปแล้ว อันนี้ดิฉันไม่ห่วงนะคะ เพราะหลักเกณฑ์การกู้ยืม กองทุนหมู่บ้านในฐานะนิติบุคคลเป็นผู้กู้ และมีคณะกรรมการเป็นผู้ค้ำประกันค่ะคำว่าคณะกรรมการเป็นผู้ค้ำประกันนั่นหมายถึงว่าคณะกรรมการจะต้องรับผิดชอบเงินก้อนนี้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่ดิฉันห่วงก็คือถ้ากองทุนหมู่บ้านเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะเก็บเงินจากสมาชิกที่กู้ยืมเงินบัญชีนี้ มาชำระคืนให้กับธนาคารได้ทันตามกำหนดสัญญา คนที่จะต้องรับผิดชอบก็คือลำดับที่หนึ่งคือกองทุนหมู่บ้าน ทีนี้กองทุนหมู่บ้านเนี่ย <coughs> สถานะก็เราก็ต้องมาดูทรัพย์สินของกองทุนหมู่บ้านว่ามีอะไร โดยส่วนมากกองทุนหมู่บ้านส่วนใหญ่ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวิธีการที่เจ้าหนี้ที่เขาอ่ะจะต้องเอาทรัพย์สินของเขาคืน คือเอาเอาเอาเงินของเขาคืนได้ก็คือมาทวงเอากลับ มาติดตามเอากับผู้ค้ำประกันนั่นก็คือคณะกรรมการกองทุน คณะกรรมการกองทุนมีอะไรคะ มีทรัพย์สิน มีบ้าน มีที่ดิน มีรถนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความเดือดร้อนตรงนี้มันก็ต้องตกมาเป็นของคณะกรรมการ แต่กว่าจะถึงกระบวนการที่ทางกฎหมายก็จะต้องมีการไกล่เกลี่ยหรือพูดคุย แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้หนี้ก้อนนี้มันหมดไป ถ้าสมาชิกไม่ชำระคืน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันเอ่ออยากจะฝากให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านทุกคนนะคะ ที่กู้ยืมเงินบัญชีนี้แล้วยังชำระไม่ครบตามกำหนดสัญญานะคะ ขอความกรุณาเห็นใจคณะกรรมการที่เขามีจิตอาสา ในวันที่ท่านเนี่ยเดือดร้อน ท่านต้องการเงินก้อนนี้ เขาก็เสียสละเอาตัวเองเข้าไปนะคะ ไปเป็นผู้ค้ำประกัน แล้วเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยมาให้กับพวกท่านได้บรรเทาความเดือดร้อน ได้มาต่อยอดอาชีพ ได้มาเอ่อเอาไปจับจ่ายใช้สอย แต่เมื่อถึงกำหนดเวลาครบกำหนดเวลาตามสัญญาแล้วเนี่ย ก็ขอความกรุณาสมาชิกลูกหนี้นะคะ ที่กู้ยืมเงินบัญชีปลอดดอกเบี้ยเนี่ย ขอความกรุณาท่านชำระคืนให้กับกองทุนหมู่บ้าน เพื่อไม่ให้คณะกรรมการต้องเดือดร้อนนะคะ หลายๆกองทุนตั้งแต่เอ่อเริ่มมีบางกองทุนเนี่ยเริ่มที่จะบิดพลิ้วไม่ไม่ไม่ชำระตามสัญญาตั้งแต่ปีที่สาม ตั้งแต่งวดแรกที่มีเอ่อการจ่ายคืนให้กับธนาคาร จนกระทั่งพอกพูนดอกเบี้ยและค่าปรับขึ้นมา ประเด็นสำคัญเลยนะคะ อยากที่จะให้สมาชิกลูกหนี้บัญชีปลอดดอกเนี่ยเข้าใจ ถ้าคณะกรรมการต้องเรียกเก็บค่าปรับท่านต้องจ่าย เพราะธนาคารเขาเรียกเอากับกองทุนหมู่บ้าน ถ้าท่านบอกว่าท่านไม่จ่าย ท่านจะจ่ายแค่ดอกกับต้น ควรแล้วหรือที่จะให้คณะกรรมการเนี่ยเขามาจ่าย ถ้าคณะกรรมการไม่ได้เป็นผู้ผิดสัญญาเสียเอง ยกเว้นแต่เงินทั้งหมดคณะกรรมการกู้กันเอง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ หรืออาจจะเป็นไปได้ แต่เป็นไปได้ยาก เพราะคือเป็นไปได้น้อยมาก ยกเว้นแต่กรรมการไปเก็บเก็บเก็บรายเดือน แล้วก็ไปปล่อยกู้ต่อโดยที่ว่าไม่ได้นำส่งธนาคาร อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่ง เพราะกระบวนการที่ในการที่จะจ่ายเงินกู้ให้กับสมาชิกสำหรับเงินก้อนนี้นะคะ นั่นคือคณะกรรมการจะต้องทำรายชื่อสมาชิกที่ผ่านการอนุมัติจากอนุมัติจากคณะกรรมการให้กู้เงินก้อนนี้ได้เนี่ย ธนาคารจะทำการโอนเข้าบัญชีของลูกหนี้เป็นรายคนไป จะไม่ได้ผ่านบัญชีใดบัญชีหนึ่งของกองทุนหมู่บ้านหรือบัญชีเอ่อหรือจะเอาเป็นเงินก้อนตูมเดียวอย่างเงี้ยให้กับคณะกรรมการเอาไปแจกจ่ายไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะคณะกรรมการกู้กันเองทั้งหมดหนึ่งล้านเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นเป็นไปได้ยากแต่เป็นไปได้ อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้ามันมีการเกิดการทุจริตหรือมันมีเกิดข้อผิดพลาดใดๆ แต่ในประเด็นที่สมาชิกเนี่ยยังชำระคืนไม่ครบ ถ้ามันมีค่าปรับท่านก็ต้องจ่าย เพราะค่าปรับนั่นน่ะธนาคารคิดกับกองทุนค่ะ แล้วในช่วงที่โควิดสถานการณ์โควิด อันเนี้ยก็เป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญ ดอกเบี้ยค่าปรับอะไรต่างๆ มันพอกพูนงอกเงยขึ้นมาสำหรับกองทุนที่ มีการพักชำระหนี้หรือชำระหนี้ไม่ตรง นะคะ ตามที่ได้สัญญาไว้ เพราะฉะนั้นดิฉันหวังว่าในเดือนตุลาคมนี้นะคะ บางกองทุนเรียนไม่เข้าไม่ไม่ไม่ทราบนะคะว่าสัญญามันจะครบกำหนดพร้อมกันทุกกองทุนหรือไม่ บางกองทุนเนี่ยวันที่ยี่สิบ เป๊ะเลย ทุกอย่างต้องเคลียร์ให้เสร็จ บางกองทุนเคลียร์ไปแล้ว วันนี้ลงพื้นที่ไปทะเลนอกเคลียร์แล้ว ผู้ขาบอกว่าเคลียร์แล้วนะคะ ก็เป็นที่น่ายินดีนะคะ วิธีแก้ปัญหานะคะ วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือมาคุยกัน แล้วหาทางออกร่วมกัน แล้วต้องพยายามอย่างที่สุดลูกหนี้ พยายามหามาปิด ให้ได้ เพราะเงินก้อนนี้ ถ้าขอความเห็นใจกองทุนเป็นลูกหนี้ธนาคาร กองทุนมีเจ้าหนี้ ต้องเข้าใจก่อนว่าเงินก้อนนี้กองทุนมีเจ้าหนี้ ขอความกรุณาลูกหนี้นะคะชำระคืนเงินก้อนนี้ให้ได้เยอะที่สุด ปิดได้ยิ่งดีนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คณะกรรมการที่เป็นจิตอาสาไปเสียสละเอาเงินก้อนนี้มา เขาต้องเดือดร้อน นะคะ และ ถ้าหาทางออกใดๆไม่ได้ จะให้ดิฉันลงไปพูดคุยหรือหาทางออกร่วมกันก็แจ้งมาได้ นะคะ ยังไงก็ต้องฝากไปด้วยเพื่อกองทุนหมู่บ้านของเรานะคะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในอนาคตต่อไป ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ